อย่าโอหังลืมคุณครูของตน เราจะเห็นได้ว่านะครับการแต่งกายของนักมวยไทยในสมัยโบราณนั้นมือจะพันด้วยด้ายสายสิญจน์ดิบ จะเริ่มต้นจากการกราบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วกอบพระแม่ธรณีผืนแผ่นดินถิ่นเกิดเอามาไว้ในดวงใจ แล้วเทิดไว้แด่องค์พระมหาราชา แค่เริ่มต้นเรียนมวยไทยก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาคือนักแสดงชุดนี้แหละครับที่ไปร่วมทำการแสดง ฝ่ายน้ำเงินขึ้นท่าสาวน้อยป่าแป้ง สยายปีก การรำใน ในสมัยโบราณนั้นนะครับนักมวยไทยนั้นจะนุ่งกระจับผ้าทางด้านนอกนะครับ ที่เห็นเป็นปั้นๆอยู่นั้นเขาเรียกกระจับผ้าเลยครับ ไม่ใช่ข้าวกล่อง นะครับฝ่ายน้ำเงินนี่ตัดไม้ข่มนามคู่ต่อสู้ไปก่อนโดยการย่ำปัตตภี เอาละครับทั้งคู่รำถวายมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการสาธิตการต่อสู้ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงสักครั้งครับมาแล้วครับทั้งคู่ย่างสามขุมเข้าหากันไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเอาคนละทีก่อนเลยหนุ่มแม่มอนยันหลักล้มลงไป เอาละครับวันนี้เจอกันเนื้อเนื้อคนละทีก่อนเลยเฮ้ยชับทีรันม้วนแผ่นดินปักษาแหวกลังพระรามหนาวสอนชวบลงไปแม่พอใจตบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงเอาละครับยังมองหน้ามองตากันอยู่คนละทีก่อนเลยเฮ้ยชับเถนกวาดลานล้มลงไป แม่ ทำอย่างกับพื้นปูนเลยนะ พื้นนี่ไม่ใช่พื้นรวมแล้วเลยเฮ้ยชับมาตีเข่าเข้าไปคนละทีต่อยต่อยชับทีเข้าไปหนึ่งที ฤาษีบทยาแม่ เอาแล้วครับฝ่ายแดงรู้สึกจะน่วมแล้วตอนนี้อยากจับหักคอแล้วตีเข่าตีเข่าเข้าไปคนละทีขาไว้ยังคาอยู่ตีอีกทีหนึ่งตีอีกทีหนึ่งมาเฮ้ยชับหนุมานข้ามห้วยแม่ล้มลงไปตากล้องบอกถ่ายไม่ทันไอ้หนุ่มทีบเข้าไปหนึ่งทีเอาครับหักหักคอแล้วตีเข่ามาเฮ้ยชับขึ้นกระทบฝั่งวางสะบัดหน้าบาทาลูกพักแม่เฮ้ยโอ้ยโดนเข้าไปเต็มเต็มแม่ เอาแล้วครับยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่มองหน้ามองตากันให้ดีไอ้หนุ่มเฮ้ยชับเฮ้ยชับจระเข้ฟาดหางตามด้วยหักคอเอราวัณ กรรมการนับหนึ่ง นับสอง ก็มันนอนแล้วมันไม่ลุกแล้วล่ะดูท่าแล้ว ครับหนักนิดเบาหน่อยคนไทยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับการศึกษาก็เชิญนะครับยินดีนะครับยินดีนะครับนักแสดงนะครับของเรานี่มาแสดงการควงกระบองไฟประกอบดนตรีนะครับ คุณพี่ครับอย่าลืมผู้บรรยายนะครับคุณพี่ครับเสี้ยนหนาม หมู่อมิตรคิดร้าย ถึงไทยเล็กเล็กยังดีพริกขี้หนู พริกหยวกใหญ่หรือจะสู้ขี้หนูได้ ใครได้ลิ้มชิมรสเผ็ดถึงใจ นะครับการแสดงกระบี่กระบองนั้นจะต้องเริ่มต้นจากการถวายบังคม ในสมัยโบราณนั้นการแสดงกระบี่กระบองจะต้องแสดงต่อหน้าองค์พระมหากษัตริย์เท่านั้น นะครับเพื่อเป็นการตรวจมนต์ก่อนที่จะออกนะครับฝ่ายชุดสีดำก็จะขึ้นพรมนั่ง การแสดงชุดนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลลิ่นถิ่นนะครับโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าน ในของบรรพชนไทยเอาไว้ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดูครับว่าดาบสองมือกับดาบโล่นั้นเขาจะมีลีลาการต่อสู้กันอย่างไร นะครับโล่นั้นนะครับทำมาจากหนังควาย นะครับ ใช้ป้องกันอาวุธมีคมนะครับ วันนี้นะครับ ทางเขื่อนวชิราลงกรณ์ป่าวัฒนธรรมอันดีงามของบรรพชนไทยนะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เด็กๆเรานั้นได้มาแสดงเต้นแรปเป็นไหม ร้อยคนจะเต้นเป็นสักแปดสิบคน แต่ถ้าถามว่ารำไทยเป็นไหมเล่นกระบี่กระบองเป็นไหมน้อยคนนะครับที่จะเป็น นี่นะครับลูกหลานไทยนะครับสืบเชื้อสายบรรพชนไทย นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันดูนะครับว่าบรรพชนไทยนั้นสมัยโบราณ นะครับ และโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีก็เป็นโรงเรียนเดียวนะครับที่อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันนี้ไว้ของจังหวัดกาญจนบุรี เอาละครับทั้งคู่รำเขาสัญญาณการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งทั้งคู่ขึ้นถวายบังคมเร็วเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของวีรชนแบงตามระเบียบการประกวดแข่งขันกระบี่กระบองของกรมพละศึกษา เกียรติประวัติของโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีนั้นเป็นแชมป์ชนะเลิศกีฬานักเรียนกรมพละศึกษาในการแสดงกระบี่กระบองนะครับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปีพุทธศักราช สองพัน ห้ ร้อยห้าสิบนะครับที่ผ่านมาครับเอาละครับทั้งคู่ย่างสามขุมเข้าหากันเอาละครับจดจดจ้องมองหน้ากันให้ดีไอ้ชับมาทีไปหนึ่งทีเอาละคนละทีสองทีไอ้หนุ่มเอ้ยระวังหัวแม่เตะเข้าไปหนึ่งทีพอใจเสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงเฮ้ยชับวับเข้าให้เตะเข้าไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยใช่แต่ว่าหัวแม่เอาอย่างที่ไม่ถึงแม่เข้ามาก็โดนตีนะสิเอาละยังมองหน้ามองตากันอยู่เฮ้ยชับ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 มาเฮ้ยชับมายังสู้กันไหวเฮ้ยชั่วเฮ้ยชับเฮ้ยชับเฮ้ยไม่ยอมกันแล้ววันนี้เฮ้ยทีมก็ไม่หนึ่งทีวับเขาให้แม่ไอ้คนถือโล่ได้เปรียบกว่าเยอะเฮ้ยชับเฮ้ยชับมาวับจระเข้ฟาดหางโอ้โหเข้าไปเต็มส้นเลยเฮ้ยชับดักด้วยก้านคอแม่ล้มลงไปเอาอีกสักคนละทีเฮ้ยชับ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 มายังสู้กันไหววับทีมเข้าไปว้ายระวังโอ้โหโดนเข้าไปแล้วเฮ้ยชับสับเข้าไปอีกหนึ่งทีแหมไม่ล้มก็ต้องล้มแหละครับหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับเป็นกำลังใจจะถามว่านักแสดงเจ็บหรือเปล่านะครับเวลาต่อไอ้ผมมันเหนื่อยกว่าไอ้คนเล่นเยอะเลยครับน้ำเขื่อนก็ไม่มาให้กินสักแก้วหนึ่งโอ้โห ดีแล้วนะครับเมื่อตอนมันอยู่มหนึ่งมันก็ตัวเท่านี้นะครับนมไม่ค่อยกินแต่ดูฝีไม้ลายมือครับอยู่กับครูชนมาห้าปีนะครับเดี๋ยวจะมาดูฝีไม้ลายมือลำไหมลูกลำซะหน่อยนะเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ครับสัญญาณการไหว้ครูเริ่มขึ้นครับอยู่กับเครื่องเสียงตลอดผมอะสัญญาณการไหว้ครูเริ่มขึ้นครับศิลปินทุกแขนงนั้นอย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นนะครับแต่ก่อนจะทำการแสดงทุกครั้งเนี่ยต้องทำการไหว้ครูสิบนิ้วประนมขึ้นเหนือเศียรต่างธูปต่างเทียนขึ้นไหว้ลูกขอไหว้พระพุทธสุดเลิศล้ำลูกขอไหว้พระธรรมแสนสุขใจลูกขอไหว้พระสงฆ์ผู้สุดแสนผู้สืบแทนพระศาสนาไว้ลูกขอไหว้คุณบิดามารดอนลูกขอไหว้คุณครูผู้ดลใจศิษย์ขอให้มีความคิดได้เร็วไวลูกจะฟันตีแทงอย่างไรให้มันคล่องลูกจะฟันตีแทงอย่างไรอย่าให้ผิดไปเสมือนหนึ่งลิตรตาไม้หากพบผ่านข้าศึกศัตรู ครับและท่ารำที่ทุกท่านได้เห็นอยู่